ราคาน้ำมันโลกร่วงต่อค่ะ ทั้งที่รัสเซียเองถูกโจมตีนะคะ จนต้องหยุดการส่งออกกว่า 2% ของอุปทานโลกค่ะ ตอนนี้ท่าเรือรัสเซียกลับมาแล้วค่ะ ทำให้ราคาน้ำมันนั้นลดลงทันที ซึ่งนี่คือความเสี่ยงนะคะที่ตลาดทั่วโลกต้องจับตามองค่ะ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ราคาน้ำมันลดลงทั้ง 2 ตลาดค่ะ ทั้ง Brent ลดลง 0.7% WTI ลดลง 0.7% ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้ง 2 ตัวพุ่งขึ้นกว่า 2% ในสัปดาห์ที่ผ่านมา หลังจากที่ยูเครนโจมตีท่าเรือหลักของรัสเซียทำให้การส่งออกหยุดชะงักค่ะ ซึ่งจุดโจมตีท่าเรือนะคะ เส้นทางนี้จะรับผิดชอบ 2% ของอุปทานน้ำมันโลก ซึ่งล่าสุดเองมีรายงานว่าเรือบรรทุกกำลังกลับมาขนถ่ายได้ตามปกติ ซึ่งการกลับมาทำงานใหม่ในครั้งนี้นะคะ จะช่วยคลายความกังวลในระยะสั้น ทำให้ราคาน้ำมันหยุดการพุ่งขึ้น แต่ความเสี่ยงนั้นยังไม่จบค่ะ ซึ่งยูเครนออกมาเผยนะคะว่าโจมตีโรงกลั่นน้ำมัน และเป็นการสร้างความกังวลว่าการหยุดส่งออกอาจจะเกิดขึ้นอีก ซึ่งล่าสุดเองมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐนั้นก็เรียกว่าเข้มข้นขึ้นค่ะ มีการห้ามบริษัททั่วโลกทำธุรกิจหลังจากวันที่ 21 ธันวาคม ซึ่งผู้ซื้อหลายรายนั้นต้องรีบยกเลิกสัญญา ทำให้ตลาดประเมินความเสี่ยงอุปทานขาดแคลน รวมถึงความเสี่ยงทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์ก็ยังสูงด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอิหร่านยึดเรือบรรทุกน้ำมันในโอมาน ซึ่งจุดผ่านสำคัญนั่นคือช่องแคบฮอร์มุส ซึ่งมีน้ำมันผ่านกว่า 20 ล้านบาร์เรลต่อวัน ซึ่งนักวิเคราะห์ของ ING นะคะออกมารายงานว่า ถึงแม้ตลาดน้ำมันจะมีส่วนเกินไปจนถึงปี 2026 แต่ว่าความเสี่ยงด้านอุปทานกลับเพิ่มรุนแรงขึ้นค่ะ นักเก็งกำไรเพิ่มสถานะของ Net Long ของ Brent บน ICE บวกอยู่ที่ 12,636 สัญญา รวมเป็น 164,867 สัญญา แสดงว่าตลาดนั้นยังไม่กล้าเปิดสถานะขายมากยิ่งนักค่ะ สรุปแล้วนะคะการที่น้ำมันลงนั้นค่ะเกิดจากการที่ท่าเรือรัสเซียนั้นกลับมาทำงาน แต่ก็มีปัจจัยเสี่ยงหลายด้านค่ะ ทั้งความตึงเครียดของสงคราม การคว่ำบาตรรวมถึงความไม่แน่นอนของอุปทานค่ะ จึงทำให้ราคาน้ำมันผันผวนค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเองนักลงทุนจะต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดค่ะ